สวัสดีค่ะ มาสำรวจป่าอีกแล้วค่ะ ดูดอก อันนี้ดอกไม้ เยอะมาก เป็นแผงเข้าไปใน เป็นแผงเข้าไปใน โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะหญ้าตีนตุ๊กแก หญ้าตีนตุ๊กแก หนีบ ติด โอ้โห ป่านี้อะไรมันจะเยอะ สีม่วง สีม่วงค่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ไหม ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทอดไข่เจียว เอาไปเจียวไข่ แต่ไม่เหมือนกับที่อยู่บนพื้นนะ แล้วจะให้ดูแบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ เดนมาร์ก นี่ค่ะ วันนี้เดนมาร์ก 25-30 ค่ะ 25-30 องศา ดูค่ะ เห็นแล้วว่า โอ้ย เยอะมากเลย โอ้โห ต้น จะบอกให้ว่าใบอันนั้นมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ผ่านไปทำไมตั้งหลายครั้ง โอ้ย ใบกระเทียมนะคะ ใบกระเทียมน่ะ มันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ไปอยู่ตรงไหนเลย มันอยู่ตรงเนี้ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย ใบกระเทียม ใบกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ ดู ใบกระเทียมค่ะ ใบกระเทียม เดี๋ยวให้ดู โอ้ย มันไอ้นั่นแล้วนะ คนก็มาเอากันเต็ม ใบกระเทียม เป็นป่าเลย หอมกระเทียมเลย ใกล้ถนนก็จริงนะคะ แต่ว่าใกล้ถนนแล้วแบบมันไม่ได้อะไรเข้ามานะ ใกล้ถนนแต่ว่ามันเข้าอะไรเข้ามาไม่ได้ โอ้เต็มหมดเลยเนี่ย เต็มหมดเลย วันนั้นก็มาจอดแล้วตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาดู มีคนตัดไปเยอะมากเพียบ มีคนตัดไปส่วนดอกมันก็ร่วงโรยแล้ว เอาไว้เป็นปีหน้าค่ะ ดู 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 คือแบบจะเยอะมาก เยอะมากค่ะ ต้นตีนตุ๊กแก ถ้าเอาไป ยังไม่ได้เคยชิมเลยนะเนี่ย ที่หลายคนบอกว่าเอาไปผัดอะนะ คือแบบ โอ้ย สวยสวย เยอะมากเลยค่ะ ดู อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีกว้างขนาดไหนนะคะ คือตรงนี้เนี่ยกว้างมากหลายโลเลย พี่น้องจ๋า ดูนี่ค่ะที่รักจ๋า ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้ยลงไปไม่ได้นะ ไอ้นั่นมันเป็นแฉะแหละ ดอกร่วงหมดแล้วค่ะ ดอกร่วงหมดแล้ว นี่ค่ะ คือเยอะมาก คืออยากจะบอกว่าเยอะมาก ก็มีคนนะ มีคนเดินลงไปอยู่ เนี่ย แต่เราไม่ต้องเดินลงไปหรอกเนาะ เราเห็นอยู่แล้ว มันก็เป็นแบบนี้แหละ ใบมัน ดอกมันร่วง โรยลาแล้วกำลังจะขึ้นเลยเนี่ย หรือว่ายังไง หรือว่าดอกมันเพิ่ง โอ้ ดอกมันเพิ่งขึ้นค่ะ ดอกมันเพิ่งขึ้น ที่ว่าเนี่ย เพิ่งขึ้นค่ะ เพิ่งขึ้น ยังไม่โรย ยังไม่โรยค่ะ ยังไม่โรย เดี๋ยวไอ้ตัวขาวไอ้ตัวเขียวๆนี้ค่ะ ที่เป็นตุ่มๆนี้จะแตกออก แล้วก็เป็นสีขาว ดูเต็มไปหมดเลย ดูยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย ไม่ต้องไปหาเดินยากเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ไม่ไกล ใครอยากได้ มันชุ่มฉ่ำเนาะ ดูเต็มข้างบนก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ดู ดู ดูค่ะ ดู ที่เขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ ที่เขียวๆนี่ใช่หมดเลย ใบกระเทียมค่ะ ใบกระเทียม ไม่น่าล่ะ เห็นคนนั้นน้องคนไทยเขาบอก โอ้ย มาเอา สงสัย มาเอาแบบนี้แหละ อยู่ไม่ไกล อยู่คนละสองฟากนี้ อยู่ฟากคลอง มันเป็นคลองเล็กๆ ดู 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 คือเยอะมาก คือแบบมันขึ้นตามเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ยขึ้นเป็นผื่นเลยดูข้างใน แต่ว่าต้องมุดนะ ต้องใช้ ตัวมุดเข้าไป มันเป็นเหมือนเครือไม้น่ะเถาวัลย์น่ะ แต่มันก็ไม่ได้รกมากถึงขนาดนั้นนะ เนี่ย อุ้ยดูเต็มหมดเลยค่ะ เต็มหมด นี่ ไอ้นี่ร่วงโรยแล้ว ร่วงโรยแล้วค่ะ ดอกสีม่วงๆนี่ก็เยอะ อันนี้ร่วงโรยไปแล้วเป็นแผงหมดเลยนะคะ เนี่ย ยิ่งเยอะ โอ้โห ใบมันนะคะ ยิ่งมันอยู่ใต้ร่มไม้ ยิ่งแบบใบมัน เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย มันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดูใบมัน มีคนมาตัดเอา ตัดแบบรวบตัดเลยนะ หมายถึงแบบ ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย หมายถึงแบบตัดแล้วก็ได้เลยน่ะ เป็น <laughs> ตัดทีเดียวแล้วก็เป็นกระจุกไปเลย ดู นี่ค่ะ ยังมีนะคะ ยังมีนะ ยังมีนะ ถึงมันจะแก่แต่ก็ไม่ได้แก่แบบมากมาย มันก็ขึ้นนั่นแหละ มันก็มีขึ้นนะเนาะ มีที่กำลังผุดขึ้นมา มันก็มีดูเต็มไปหมดเลย ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ร่มไม้มันก็จะ เนี่ย มันไม่ได้แบบแก่แบบนั้นนะ เนี่ย มันจะอ่อน แบบนี้เลยค่ะ เขียว แล้วจะบอกว่าคิดถึงเมื่อตอนสมัยเด็กๆนะ ตอนสมัยเด็กอีกแล้ว ทำยังกับ คือแก่มากอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> คือตอนเด็กอะ ใช่ไหมคะ แถว ธาตุพนมน่ะ เขาจะกิน ดูเต็มไปหมด เขาจะกิน กินตำมะฮุ่งอ่ะ กินตำส้ม ใส่กับใบกระเทียมนะคะ โอ้ยแล้วมันแซ่บ แซ่บหลายเมื่อก่อน นี่คืออะไรไหมคะ สะเดาค่ะ เนี่ย สะเดา ป่าหาเห็ดแน่เลยป่าเนี่ย มันไม่รก เดี๋ยวจะหาให้ดูสะเดา มีผักอีกหลายอย่าง คือ ไม่รู้เหมือนกันว่าผักอะไร ผักเสี้ยนเลย นั่นผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนค่ะ ขึ้นดอกหมดแล้วผักเสี้ยนขึ้นดอกหมดแล้วค่ะ นักเรียนหรือเปล่าเต็ม นี่ค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ ไอ้นี่ป่าผักเสี้ยนทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันขึ้นดอกหมดแล้วเนาะ ดอกผักเสี้ยนก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือดอกผักเสี้ยน เต็ม นี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย ไอ้นี่ทางคนเดินนะ นี่ทางคนเดิน ไม่ใช่เป็นทางหรอก ไม่รู้ว่าเขาลัดเลาะไป ทางไหน ดูผักเสี้ยน นี่ผักเสี้ยนทางนั้นเลยค่ะ พวกเด็กนักเรียน ก็ทำ นี่ค่ะ ป่าผักเสี้ยน แต่ว่ามันแก่แล้ว ถ้าคุณจะเอาใบมันก็คงได้ละ ใช่ไหม เอาไป ไอ้นั่นอะ ไปคั่นส้มนะจ๊ะ ผักเสี้ยนคั่นส้ม ดูป่าผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยเนี่ย